ครับเอกสารนะครับที่จะนำไปต่อใบขับขี่นะครับก็คือ ใบรับรองแพทย์นะครับ บัตรประชาชนพร้อมด้วยใบขับขี่ใบเดิมของเรานะครับ เมื่อครบสามอย่างนี้นะครับและอีกอย่างนะครับก็คืออบรม ออนไลน์นะครับ ต้อง มีหลักฐานให้เขาดูนะครับว่าเราอบรมจริงนะครับ จากนั้นก็นะครับไปตามเวลานัดของเรานะครับ แล้วเขาจะให้เรารอนะครับแล้วก็ขึ้นไปตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย
ครับหลังจากที่เรานะครับอรอคิวตามเวลานัดนะครับแล้วก็ขึ้นไป ทดสอบ สมรรถภาพร่างกายเสร็จนะครับก็คือ อของผมนะครับ มันจะเขาจะให้บอกสีนะครับ อบอกสีตามที่ชี้นะครับตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็ เหยียบคันเร่งนะครับ สองอย่างนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ ใบนะครับจากสำนักงานขนส่งนะครับให้เรานำใบนี้นะครับไปเรียนนะครับ ไปมอบให้ ที่กรมพิสูจน์หลักฐานนะครับ ของสถานีตำรวจนะครับจังหวัดนะครับ ตอนนี้คือผมกำลังไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เขาจะทำยังไงบ้าง ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หาที่จอดรถนะครับ กำลังหาที่จอดรถอยู่ ครับตอนนี้นะครับเรากำลังได้ที่จอดรถแล้ว ครับผมกำลังเดิน ครับไปที่สน.นะครับ งาน นะครับตำรวจร้อยเอ็ด นะครับ บอกว่ามายัง พิสูจน์หลักฐานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็ เข้ามาตรง พิสูจน์หลักฐานร้อยเอ็ดนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับเข้าไปที่กลุ่มพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็ ยื่นบัตรประชาชนนะครับให้เขาแล้วก็บอกว่ามา ขอ พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเพื่อ เอาไปต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับ เขาก็จะทำการพิมพ์ลายนิ้วมือให้เราแล้วก็เอาใบนะครับใบเสร็จ ใบนี้มานะครับ รอยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันทำการแล้วก็ เอาไปยื่นนะครับติดต่อขนส่งนะครับเมื่อครบยี่สิบวันแล้วนะครับก็เอาไปติดต่อที่ขนส่ง สาขานะครับจังหวัดที่ท่านได้ไปติดต่อ ได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ